ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านได้ให้วิธีทำวิธีสอนจิตไว้ว่า ถ้าจะดูลมจะให้จิตแนบสนิทอยู่กับลมนั้น ใหม่ๆมันอาจจะทำยากหน่อย เพราะจิตมันเคยโลดแล่นมันเคยส่ายแส่จนกลายเป็นนิสัยสันดาน จู่ๆเราจะมาจับมันให้อยู่กับที่ให้อยู่กับลมนั้น มันก็เหมือนกับเราจับลิงมาไว้กับหลักไม่มีทางว่าลิงนั้นจะนิ่งอยู่ได้ กำหนดดูลมหายใจ มันก็จะมักส่ายไปกับสิ่งอื่นไปฟุ้งซ่านไปรำคาญกับสิ่งอื่นบ้าง จะให้จิตมันอยู่ในล่องในลอยนั้นมันคงยาก ครูบาอาจารย์ท่านนั้นท่านได้ว่าอย่างนี้ถ้าจิตมันไหลไปกับอารมณ์ก็ปล่อยให้มันไหลไปก่อนเพียงแค่เราเอาสติจับดู ดูว่ามันกำลังไหลไปกับอารมณ์ใด อย่างเช่นมันไหลไปกับอารมณ์กามราคะ มันติดอกติดใจในภาพแห่งกามราคะท่านก็ว่าให้เอาอสุภะนั่นแหละมาสอนมัน อสุภะคือการพิจารณาซากศพ ของที่สวยที่งามที่จิตมันหลงติดอยู่นั้นเอาภาพของอสุภะซากศพที่เรานึกได้เอามาสอนจิตให้มันเห็นความจริง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง รูปร่างจะสวยงามมากเพียงใด ในที่สุดแล้วมันก็จะเน่าสลายเหมือนเหมือนกัน มันสวยก็สวยตั้งแต่ตอนที่มันเคลื่อนไหวมีลมหายใจอยู่ พอจิตออกจากร่างมันก็กลายเป็นซากศพ ลองบอกให้มันไปหอมไปดมซากศพนั่นดูสิจิตหนีมันไม่เอา มันเห็นเป็นของที่น่าขยะแขยงทันที เมื่อเห็นเช่นนี้จิตมันก็จะกลับเข้ามาสู่ลมตามเดิม แต่มันมาอยู่กับลมได้สักพักมันก็เคลื่อนไปอีกไปสู่อารมณ์แห่งกามราคะ ก็เอาอสุภะนั่นแหละมาสอนมันอีกครั้ง สอนมันบ่อยๆเข้ามันก็จะเกิดรู้เห็นความจริง ว่าสิ่งที่มันติดอกติดใจอยู่นั้นมันไม่เที่ยงมันเป็นอนัตตา มันเป็นภาพมายาลวงหลอก เมื่อจิตมันยอมรับความจริงได้ มันก็จะเข้าใจกลับมาสู่ฐานลม มันนิ่งอยู่ในลมได้สักพักมันก็จะไหลไปสู่อารมณ์อื่นอีกอย่างเช่นพยาบาท เมื่อจิตมันไปเสวยอารมณ์นี้มันก็จะมีความฟุ้งซ่านรำคาญเข้ามาด้วย ตรงนี้จะเอาอสุภะไปสอนมันก็ได้หรือจะเอาหลักแห่งความเมตตาไปแก้มันก็ดีเมื่อมันโกรธก็สอนให้มันมีเมตตา ถ้ายกเอาอสุภะเราก็บอกสอนมันว่า เอ็งจะไปโกรธอะไรใครเขา โกรธเขาก็เหมือนกับโกรธตัวเอง เพราะว่าเราและเขาสุดท้ายแล้วก็ต่างเป็นซากศพเหมือนเหมือนกัน เมื่อเอาซากศพนี้ไปเผา มันก็เหลือแต่กองขี้เถ้าเหมือนเหมือนกัน มันจะไปสำคัญที่ตรงไหน ในเมื่อจิตและใจได้ทิ้งของพวกนี้ไว้แล้ว เอ็งจะเอาอะไรกับขี้เถ้ากองนั้น สุดท้ายแล้วเขาก็เอาไปกลบไปฝัง กลายเป็นดินตามเดิม เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเสื่อมสลายกลับกลายเป็นธาตุดิน เราจะไปเอาความผิดอะไรกับดิน ดินก็คือดินอยู่วันยังค่ำ ถ้าเราไปเอาความผิด ไปโกรธ ไปเกลียดดิน มันก็เท่ากับว่าเรานี้เป็นบ้าเป็นคนโง่ไปแล้ว หากพิจารณาได้เช่นนี้ พิจารณาแล้วก็สอนมันจนจิตมันยอมรับ จิตมันก็จะปล่อยวาง คลายความยึดติดยึดมั่น กลับมาสงบอยู่ในฐานของลม ครูบาอาจารย์ท่านนั้นท่านได้บอกว่า หากเราทำได้เช่นนี้ จิตมันก็จะละนิวรณ์ทั้งห้าได้ นิวรณ์ทั้งห้าคือสิ่งที่ขวางกั้นไปสู่ความสงบ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ นิวรณ์ก็เปรียบเสมือนอารมณ์นั่นแหละ มีพยาบาทก็คืออารมณ์โกรธ อุทธัจจกุกุจจะ คืออารมณ์แห่งความฟุ้งซ่านรำคาญ วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยในธรรมในการปฏิบัติ กามฉันทะก็มีอารมณ์ในความยินดีพอใจในกาม ถีนมิทธะก็คือความง่วงเหงาหาวนอน ขี้เกียจ ขี้ขลาด พระอาจารย์ท่านนั้นท่านได้กล่าวไว้ว่า กามฉันทะเกิด ก็ยกเอาอสุภะมาสอนจิต พยาบาทเกิด ก็เอาความรักความเมตตามาสอนจิต ถีนมิทธะเกิด มันง่วงเหงาหาวนอน ขี้เกียจ ขี้ขลาด ก็พามันขยัน ใส่ความเพียรวิริยะเข้าไป อย่างเช่น นั่งสมาธิแล้วง่วงนอน ก็พามันลุกเดินจงกรม หากทำอย่างนี้จนจิตมันรู้ มันยอมรับความจริง นิวรณ์ทั้งห้าก็ไม่สามารถขวางกั้นความเจริญได้ เมื่อจิตมันมาอยู่กับลม จนกลายเป็นสมาธิตั้งมั่นได้แล้ว จิตได้พบกับความสงบแล้ว หากทำอย่างนี้ท่านว่าได้ทั้งวิปัสสนาและสมถะไปพร้อมๆกัน เมื่อจิตมันได้พบกับความสงบแล้ว มันเห็นแล้วว่า ความสงบดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยเป็นมา เมื่อจิตมันมาทางนี้มาทางสงบแล้ว มันเกิดความชินกับความสงบจนมันชำนาญเป็นวสีแล้ว หากเรานั่งสมาธิคราวหน้าหรือครั้งต่อๆไป จิตมันก็จะดิ่งเข้ามาทางนี้ทันที จิตมันจะไม่ไปหลงเชื่อกิเลสอีกแล้ว มันเห็นความสงบความว่างดีกว่าสิ่งเหล่านั้น เมื่อมันชำนาญจนเป็นวสี ตรงนี้แหละท่านว่า มันจะเกิดปัญญา มันจะเกิดฌานโลกุตตระ คือฌานที่จะพามันหลุดพ้นออกจากวัฏฏะสงสารนี้ได้ เมื่อจิตมันเห็นทางที่ดีกว่าแล้ว มันจะไม่กลับไปเป็นเหมือนอย่างเก่า มันเห็นสิ่งเก่าๆ เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ เป็นสิ่งที่ควรปล่อยวาง ไม่ควรยึดติดยึดมั่น ตรงนี้แหละท่านว่า จิตมันจะเดินมรรคเพื่อข้ามโคตรจากปุถุชนไปสู่อริยชน จิตจะหลุดพ้นจากอาสวะไปทีละอย่างทีละข้อ หรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า สังโยชน์นั่นแหละ หากทำสังโยชน์หลุดออกไปได้3อย่าง ตรงนี้แหละ พระโสดาบันเราจะเห็นอยู่ต่อหน้า ฉะนั้นเราอย่าไปเสียเวลาแก้ไขผู้อื่นอยู่เลย มาแก้ไขตนดีกว่า รู้แจ้งเห็นจริงกว่า ไปแก้ไขผู้อื่น ก็มีแต่ทุกข์เท่านั้น